เดี๋ยวสอนเต้น Beat It ง่ายๆ
อ่า
ดีไหม
ง่ายแน่นะ
ง่ายแน่ ถ้าถูกแน่ๆ
เออ
นับจังหวะถูกแน่แต่ซ้ายกับขวาเนี่ยอาจจะผิดนะ
อ่า
เพราะว่าแยกไม่ออก เอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วชูหนึ่งเอ้ยยังยังยังหนึ่ง
ฮะ ขายยังไงนะ
สอง ขาชิดไว้ก่อนหนึ่ง
คิดไว้ก่อน สอง
สองเก้าสามสี่และห้าหกเจ็ดแปด
ไปยังไงนะ
อ้าว เอ อี เออี
ใช่ใช่จังหวัดเจ็ดแปด
ทำไมถอดใจง่ายๆอย่างนี้ล่ะเอ อี เอาใหม่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ว้ายว้าย ว้ายโอ๊ยผีข้าง
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ว้าวว้าวว้าว ไปไหนไปไหน
ยากอะงั้นเราเต้นเพลงที่ง่ายกว่านี้มาพร้อมสามสี่
เพลงอะไรดี อ่า
กลางขาอยู่กลางขา
เจอเธอเป็นประจำ จะทำยังไงยังไงก็ใจมันงอมันแงขึ้นมา
เนี่ยเมื่อกี้ฝนเต้น
อ่า
อืม
ก็เหมือนกับ so you think you can dance
อ่า
อ่ะปาล์มเต้นบ้างอ้าวใครเปลี่ยนเป็น dance your fat off เนี่ย
ชั่งน้ำหนักสิชั่งน้ำหนักก่อน
มาเอาเอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะแค่นี้ก่อน
อ่ะแค่นี้ก่อน
หนึ่งสอง ใครให้เปลี่ยน
ไว้
ทำไมทำไมเหมือนลำละครอย่างเงี้ย
ทำไมวะ